สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปกปลายสุขุสุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อ่าสวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับหลังจากที่เข้าไป งานแสงทองฟินแลนด์นะครับ เมื่อคืนนี้เด่นอยู่ที่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ใกล้ๆครับอำเภอพิบูลครับติดกันครับ อ่าแล้วก็งานเมื่อนี้ อยู่แถวบางปะกงนะมั้งครับของ แพรวพราวแสงทองเป็นบ้านฟินแลนด์นะครับแสงทองฟินแลนด์นะครับ ทีมงานเฮาบ่ได้ไปได้ครับเพราะมันเด่นสอดแจ้งว่าซั่นมื้อนี้ นะครับ ทีมงานก็สิเดินทางไปมื้อนี้แหละครับเพราะว่าไปงานมื้ออื่นอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์นะครับเนาะ วันที่สิบสองแล้วก็สิบสามอยู่ที่ หมอชิดสองครับแล้วก็สิบสี่อยู่อุบลราชธานีอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ใกล้ๆติดกันนี่ครับ บ้านนี้แหละครับแต่ว่าไปมาบ่ทันหรอกเพราะว่าทีมงานเฮาเด่นอยู่ หมอชิดสองนะครับเนาะก็ให้ชุดอื่นของอุบลไซเอนซาวไปแทนนะครับเด้อ นะครับทีมงานก็เก็บของได้ประมาณหกโมงเช้าครับ กะเดินทางมาโกดังก่อนมาพักก่อนครับเพราะว่าสิออกช่วงบ่าย ประมาณ บ่ายสองบ่ายสามเราก็จะเดินทางนะครับ สู่ บางพีนะครับเนาะตลาดร้อยซับบางพีเนาะครับเนาะนะครับ แล้วช่วงนี้ก็มีการมีงานครับอุบลไซเอนซาว หนึ่งเก่าก็ที่ก็ออกงานกันหลายชุดหลายหน่วยออกไปเวิร์ดครับเนี่ย และชุดนี่นะครับชุด ผมเองเนี่ยครับเพราะว่าเขาบ้านครับมาพักผ่อนเอ่อกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาแล้วช่วงบ่ายๆครับจะเดินทาง สู่บางพีเนาะครับเนาะอ่านะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับอุบลไซน์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับบ่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียง หมอลำนักร้องนักดนตรีนะครับอันนี้เบิร์ดครับผม ชุด หน่อยชุดใหญ่ชุดกลางนี่เบิร์ดครับผม ระบบ มีแต่เครื่องเสียงก็มีครับสิบสองล้อเฮาก็มี นะครับรถแห่ก็มีครับรถแห่ แห่หน่อยแห่ใหญ่มีเบิดครับผมช่วงนี้ก็แห่หน่อยก็ว่างครับผม ภาพยนตร์จอเล็กจอใหญ่มีหมดครับผมนะครับบ่ว่าจะเป็น จอ แอล อี ดี ครับจอ แอล อี ดี บนไซส์ซาวก็มีนะครับจอ แอล อี ดี เต็มคันอยู่ในหันครับผมอ่า ผมมีงานกับจอด นะครับหน่วยหนัง รถหนังครับ หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่มีเบิดครับผม บนไซส์ซาวนะครับ นะครับถึงได้มีโอกาสได้มาถ่ายเอ่อ YouTube ลงลง YouTube อยู่ที่โกดังเพราะว่าออกงาน ส่วนงานแพร่เผาหน้าแน่นครับแต่ว่าจนไปบ่ทันจนได้ใส่เครื่องอื่นแทนนะครับเนาะมันไกลเลยครับโดดไกลกับไปบ่ทันครับเครื่องเสียง เอ่อกันแถวใกล้ๆกับพ่อไปได้ครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงนี้ ก็ อากาศดีฝนมาตกแต่ว่า รู้สึกว่าจะร้อนครับ นะครับร้อนเนาะครับเนาะช่วงนี้ ช่วงช่วงเช้าช่วงค่ำก็สิเย็นๆนิดหน่อยแต่ช่วงมา ช่วงสายๆเที่ยงๆมาก็ร้อนเนาะครับเนาะ อ่านะครับ ดูแลสุขภาพนี่นะครับ ทีมงานผมเป็นไข่สนั่นผมจักเจอแดดเจอฝนเจอหนาวครับผมธรรมดาครับเพราะว่าไป แต่ละจังหวัดมันสิบ่คือกันเนาะครับเนาะ บางจังหวัดก็หนาวบางงานก็ฝนตกเมื่อวานก็ยังฝนตกอยู่ตาลสมครับ เออมานี่บ่ตกอ่าขนาดติดกันนะครับ พี่บูลครับ ไอ้ตาลสมเนาะครับเนาะ อ่ะอีกจังหน่อยก็สิเดินทางสู่ บางพีนะครับเด้อพระพุทธเขากลุ่มปิดนาฬิตาไร้ครั้งที่เท่าไหร่นะฮะ ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่พันได้นะครับช่วงนี้นะครับเนาะอ่ะ ฝากไม่แน่ครับผมสำหรับ แสงทองฟินแลนด์ นาริตาไลนะครับมื้อพอกันอยู่บางพี่ครับตลาดด้วยซับด้วยครับเด้อ อ่าด้วยซับแล้วก็ไปจังไปมอชิดอย่างจังกลับมาพี่บุญ นะครับเนาะอ้าวขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ